สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาจะพามาทำวิธีการวาดรูปจากรูปภาพนะคะ ให้เป็นรูปสุดแสนน่ารักด้วยแอป ไอบิสเพนท์ ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
สอนวาดรูปการ์ตูนจากรูปภาพฉบับมือใหม่ด้วยแอป ไอบิสเพนท์ ตามไปดูกันเลยค่ะ ดาวน์โหลดแอปนี้เสร็จแล้วกดเปิดเข้าไปค่ะ กดแกลเลอรี่ กดบวกเลือกขนาดที่ต้องการค่ะ กด layer กดเลือกรูปภาพค่ะ ปรับรูปภาพได้ตามต้องการเลยนะคะ กดถูกต้องค่ะ ถ้าขึ้นหน้านี้ให้กดยกเลิกค่ะ ปรับขนาดความโปร่งใส กดเลื่อน layer ลงมาข้างล่างค่ะ กดเลือกหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าที่เราวาดภาพค่ะ กดไปที่แปรงค่ะ หลังจากนั้นเราก็วาดภาพได้เลยค่ะ พอเราร่างภาพเสร็จแล้วกดไปที่ layer ค่ะ กดเพิ่ม layer แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง กดปิดลูกตาค่ะ กดถังสีแล้วเราก็เติมสีตามใจชอบเราได้เลยค่ะ แล้วก็ระบายได้เลยค่ะ อันนี้แรเงานะคะ ให้มันเพิ่มมิติขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ บันทึกได้เลยค่ะ ผลงานการวาดครั้งแรกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ